สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวต่างชาติ หลังจากที่พวกเขาได้เห็นคู่ผสมอย่างบาสเฟมจากไทย เอาชนะคู่จากเดนมาร์กคว้าแชมป์ indiaopen 2026 รายการระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 750 ไปได้ ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศครั้งนี้ บาสเดชพล จับคู่กับเฟมสุพิศรา สร้างผลงานกันได้อย่างยอดเยี่ยม คว้าแชมป์แบดมินตัน คู่ผสมรายการโยเน็กซันไรส์ indiaopen 2026 ซึ่งเป็นรายการระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 750 ที่ประเทศอินเดีย ทั้งคู่จะต้องเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งจากเดนมาร์กอย่างคริสเตียนเซนและอเล็กซานดราเบอร์ยอ ในเกมนี้เป็นไปอย่างสุดมัน เพราะต้องดวลกันถึง 3 เซต เกมแรกคู่ไทยพลาดท่า แพ้ไปก่อน 16-21 แต่ในเกมที่ 2 บาสและเฟมโชว์หัวใจนักสู้ เซฟไปถึง 4 แมตช์พอยต์ก่อนจะพลิกชนะดิว 25-23 เข้าสู่เกมตัดสินทั้งสองฝ่ายแลกกันอย่างสูสี ก่อนจะเป็นคู่ไทยที่เล่นกันได้อย่างเด็ดขาดกว่า เอาชนะไปได้ 21-18 สรุปบาสและเฟมเอาชนะไปด้วยสกอร์ 2-1 เกม 16-21 25-23 และ 21-18 คว้าแชมป์แรกในปี 2026 ไปได้สำเร็จ และนับเป็นแชมป์รายการที่ 8 ในการจับคู่ของทั้งคู่ ผลงานครั้งนี้ตอกย้ำความแข็งแกร่งของคู่ผสมไทยในระดับโลกอย่างแท้จริง เรามาฟังกันว่าชาวต่างชาติจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนแรก โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า คู่ผสมของไทยพัฒนาขึ้นทุกปี คู่นี้กลายเป็นคู่ปรับที่ใครๆก็จะประมาทไม่ได้ แชมป์ซูเปอร์ 750 ที่ไทยคู่ควรอย่างแท้จริง มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า เกมรับของเดชพลและความเร็วของสุพิศรามันน่าประทับใจมาก แม้สถานการณ์จะดูหมดหวัง แต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้เลย พวกเขาคือยอดนักสู้ตัวจริงในสนาม ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า เป็นรอบชิงชนะเลิศที่ยอดเยี่ยมมาก ดุดัน ฉันไม่เชียร์คู่ไหนเป็นพิเศษในเกมนี้ แต่การเล่นในวันนี้พวกเขาคู่ควรที่จะเป็นคู่ชิงอย่างแท้จริง มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมา เขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า คู่ผสมจากเดนมาร์กเล่นกันได้ดีอยู่นะ แต่ทีมไทยแข็งแกร่งกว่าในสภาพจิตใจ เกมระดับนี้ใจคือสิ่งที่สร้างความแตกต่างได้อย่างดี เกมในรอบชิงชนะเลิศมันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมาก มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวชื่นชมผู้เล่นของไทยในเกมนี้ว่า การคุมพื้นที่และความเร็วของสุพิศรามันยอดเยี่ยมมากๆ เธอสู้ในทุกแต้มอย่างไม่ยอมแพ้ และขอชื่นชมในความพยายามเป็นอย่างสูง ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงชัยชนะของคู่ไทยในเกมนี้ว่า การคัมแบ็กของเดชพลและสุพิศรามันน่าทึ่งมาก การเซฟถึง 4 แมตช์พอยต์มันแสดงให้เห็นถึงหัวใจแชมป์อย่างแท้จริง คู่ผสมของไทยในตอนนี้คือระดับโลกอย่างไม่ต้องสงสัย มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนี้ มันวัดกันว่าใครพลาดน้อยที่สุด ซึ่งคู่จากไทยก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วย
วันนี้ผมขอแนะนำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆหน่อยนะครับ โคมไฟโซลาร์เซลล์ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ 100%ไม่ต้องเดินสายไฟ ติดตั้งง่าย ส่องสว่างยาวนานถึง 12 ชั่วโมงต่อคืน มาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP65 ใช้งานได้ทุกสภาพอากาศ ช่วยประหยัดงบประมาณ ลดค่าไฟฟ้า จากปกติราคา 1,950 บาท แต่หากท่านบอกว่ามาจากช่อง KJ Comment ลดเหลือ 1,650 บาท ลงทุนครั้งเดียว คุ้มค่าแน่นอน สนใจคลิกที่เพจ Winner Solar Cell ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย
มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมา เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทีมไทยเริ่มต้นปีได้อย่างยอดเยี่ยมกันจริงๆ พวกเขาสามารถคว้าแชมป์ใหญ่ตั้งแต่ต้นปี มันช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับทีม และฉันเชื่อว่าพวกเขายังมีผลงานดีๆตามมาอีกอย่างแน่นอน ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเกมนี้ว่า ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนี้ ดราม่าตั้งแต่ต้นจนจบทั้งคู่สู้กันอย่างสุดหัวใจ แต่ทีมไทยสมควรเป็นผู้ชนะ ยินดีกับแชมป์ที่ได้มาอย่างสมศักดิ์ศรี มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาน่าจะเป็นเพื่อนบ้านของเรา โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า โอ้โห ในปีนี้ทีมไทยคว้าแชมป์ไปแล้ว 2 แชมป์ เป็นรายการระดับ 750 และระดับพันด้วย ขณะที่ทีมอินโดนีเซียได้แค่รองแชมป์ระดับ 750 เท่านั้น มันยิ่งตามหลังทีมไทยไปอีก มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆในเรื่องนี้ว่า ฉันชอบการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศแบบนี้นะ เพราะคู่ชิงไม่ได้มาจากประเทศจีนอย่างเดียว มันดูตื่นเต้นและเร้าใจมาก แบดมินตันมันจะต้องแบบนี้ ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มีมุมมองในเรื่องนี้ว่า ฉันรู้สึกเสียดายแทนทีมเดนมาร์กนะ พวกเขานั้นเกือบจะคว้าแชมป์ได้อยู่แล้วในการแข่งขันเซตที่ 2 แต่คู่แข่งอย่างไทยก็มีหัวใจที่แข็งแกร่ง สามารถกลับมาชนะได้สำเร็จ มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวชื่นชมในการคว้าชัยชนะของคู่ไทยในครั้งนี้ว่า ในการแข่งขันเซตที่ 2 แทบไม่น่าเชื่อเลยเพราะพวกเขาเซฟถึง 4 แมตช์พอยต์ต้องมีหัวใจที่แข็งแกร่งมาก ฉันขอคารวะคู่จากไทยจริงๆ มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ถึงจะไม่มีคู่ผสมจากประเทศจีนในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักในรายการระดับนี้ แต่มันก็เป็นเกมที่สนุกและดุเดือดในทุกๆคะแนนอย่างแท้จริง ฉันขอแสดงความยินดีคู่ผสมของไทยด้วย ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า เดชพลแสดงให้เห็นแล้วว่าทำไมพวกเขาถึงเป็นหนึ่งในคู่ผสมที่ดีที่สุดในตอนนี้ พวกเขามีความนิ่งภายใต้ความกดดัน และเลือกช็อตที่ได้ชาญฉลาดมาก คือฟอร์มการเล่นแชมป์อย่างแท้จริง มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า มันเป็นคู่ชิงชนะเลิศที่เหมาะสมมาก ในเกมนี้ไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าใครจะเป็นแชมป์จนต้องรอมาถึงคะแนนสุดท้าย มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มีมุมมองในเรื่องนี้ว่า ทีมไทยได้พิสูจน์อีกครั้งว่า พวกเขาคู่ควรกับรายการระดับสูง การคว้าแชมป์หลังผ่านรอบรองชนะเลิศที่สุดโหด มันยิ่งมีความหมาย เป็นความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมมากของทีมไทย มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทีมแบดมินตันของไทยก้าวไปอีกขั้นแล้ว พวกเขาคว้าแชมป์ได้อย่างต่อเนื่อง มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าทีมไทยพัฒนาไปอีกระดับ มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมา เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า นี่คือหนึ่งในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศคู่ผสมที่ดีที่สุดในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ทั้งความเข้มข้น ทักษะและอารมณ์ของเกม ขอแสดงความยินดีให้กับแชมป์ของไทยด้วย มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า คู่ผสมของเดนมาร์กเข้าใกล้ชัยชนะมาก แต่โชคยังไม่เข้าข้างพวกเขา อย่างไรก็ตาม มันเป็นรอบชิงชนะเลิศที่มีคุณภาพจากทั้งสองทีม ขอแสดงความเคารพต่อทั้งสองฝ่าย มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆ ในเรื่องนี้ว่า คู่ผสมของไทยคู่นี้ พวกเขาไม่เคยหยุดต่อสู้ แม้พวกเขาจะตามหลังถึง 4 แมตช์พอยต์ก็ยังเชื่อมั่นว่าจะกลับมาชนะได้ นั่นแหละคือรางวัลของผู้ชนะอย่างแท้จริง มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มีมุมมองในเรื่องนี้ว่า การเซฟแมตช์พอยต์ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ มันคือสัญลักษณ์ของแชมป์ตัวจริง พวกเขาเชื่อมั่นจนถึงแต้มสุดท้าย มันเป็นฟอร์มการเล่นที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆ คน ถ้าต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวต่างชาติ โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า เซตที่ 3 คือบททดสอบด้านจิตใจอย่างแท้จริง คู่ของไทยยังคงนิ่ง ขณะที่คู่ของเดนมาร์กเริ่มจะกดดันตัวเอง แชมป์เกิดขึ้นในช่วงเวลาแบบนี้แหละ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติ หลังจากที่พวกเขาได้เห็นคู่ผสมจากไทย อย่างบาสและเฟม เอาชนะคู่จากเดนมาร์กคว้าแชมป์ indiaopen 2026 รายการระดับ World Tour Super 750 ไปได้สำเร็จ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหน คุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้ KJ